ณใจกลางป่าที่เขียวชอุ่ม มีต้นตะเคียนทองสูงใหญ่ เป็นที่สถิตของนางมณีจันทร์ นางไม้ผู้สง่างาม นางปรากฏกายในชุดไทยโบราณ สีเขียวใบตอง ประดับด้วยดอกแก้วที่ส่งกลิ่นหอมยามค่ำคืน มณีจันทร์มีใบหน้าเปี่ยมเมตตา นางคอยปกป้องผืนป่าจากผู้ที่คิดทำลาย และดูแลสัตว์น้อยใหญ่ในพงไพร หากใครหลงทางโดยไม่มีเจตนาร้าย นางจะเผยโฉมอันเลอโฉมภายใต้แสงจันทร์ เพื่อชี้ทางกลับสู่หมู่บ้าน วันหนึ่ง เด็กชายชื่อบุญ หลงป่าและข้อเท้าแพลง มณีจันทร์สงสารจึงใช้น้ำทิพย์จากใบไม้ รักษาอาการบาดเจ็บของบุญจนหายเป็นปกติ ก่อนจะนำทางเขากลับบ้าน และกำชับให้รักษาสัญญาว่าจะช่วยดูแลผืนป่า ตั้งแต่นั้นมาผู้คนในหมู่บ้านจึงให้ความเคารพต่อต้นตะเคียนทอง และรักป่าไม้ดุจชีวิต เพราะเชื่อว่าความงดงามและเมตตาของนางไม้ชุดไทย จะคอยปกปักรักษาพวกเขาและผืนป่าไว้ตลอดไป